ผม เพราะว่าเราไม่มีอะไรไม่มีธุระอะไรให้ตัดครับผม
อา จริงเหรอ
ทำไมอยากไว้ผม
นึกว่านึกว่า
ง่ายๆเลยเหรอ
บ้านเธออะครับ
จะต้องมีบุคลิกเป็นตัวละครอะไร
เปลี่ยนลุคเหรอ
เอาเปล่าเอาจริงๆเราเราอยากจะเปลี่ยนลุคตัวเองนั่นแหละครับผมเพราะว่าด้วยความที่แบบเราเพิ่งถ่ายเรื่องเอ่อสุภาพบุรุษจุฑาเทพจบใช่ไหมครับผมด้วยความที่ทรงผมในยุคนั้นเนี่ยจะต้องแบบลุคสั้นตลอดเวลาครับผมจะเป็นแบบเนี้ยบๆหน่อย
อย่างเงี้ย เออ เออใช่
พอหลังจากจบแล้วเราก็เลยอยากจะลองแบบปล่อยแบบเป็นแบบเซอร์ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลยลองไว้ยาวดูครับผม
อันนี้เซอร์สมใจกลัฟหรือยังคะ
ก็จริงๆอยากยาวกว่านี้ครับจริงๆอยากแบบ
ถ้า ถ้าผมยาวแบบนี้ก็
เลย
กลางหลัง
อย่างงี้ก็สวยแล้วนะ
เลยเหรอ
ถ้าอย่างงี้จะสวยแล้วนะผู้หญิงก็เกาหลีแล้วนะ
<laughs> เอาสวยกว่านี้ครับสวยกว่านี้ครับผม
แต่แต่พี่ว่าเหมือนพระเอกหนังจีนอะไรเงี้ย
เออ
โอ้ขอบคุณ
ค่ะ
เออ
มากครับผมเหมือนแบบจอมยุทธอะไรอย่างงี้ไหมครับ
อา
ทำไมถึงอยากย้ายไว้ผมยาว
อยากเป็นลุคตัวเองนั่นแหละครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าพอเราไว้ผมสั้นเนี่ยเราจะมีความแบบหน้าเด็กแล้วจะเป็นแบบดูดูเป็นเด็กตลอดเวลาครับผมเราเลยอยากจะแบบให้ผมยาวแล้วแบบดูดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นด้วย
อา พอเห็นลุกนี้ตัวเองในกระจกแล้วเป็นไงครับ
ผมยาว
เท่นะครับ
อา
รู้สึกชอบชอบครับผมรู้สึกเหมือน feel แบบเออเขาเรียกยากูซ่าญี่ปุ่นแล้ว
อา
feel feel นั้น feel feel นั้นชอบครับชอบ
แปลว่าจริงๆลุคนี้ลุคนี้เราก็ชอบใช่ไหม
ได้ ได้
ใช่ครับผมชอบแบบจริงๆผมชอบแนวเซอร์ๆด้วยครับผมแต่ว่าที่ผ่านมายังไม่มีโอกาสได้ไว้ครับ
ผมยาวใช้ชีวิตยากไหมคะกลัฟขา
ยากแค่ตอนสระผมนั่นแหละครับผมเพราะว่าจะจะใช้ไดร์ตัวเล็กไม่ได้แล้วครับเพราะมันแห้งนานมากเราก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นไดร์ตัวใหญ่ครับผม
ไอเราก็เท่เลยว้าวุ่นไหมคะ
อ่าว้าว้าวุ่นเลยครับผม
ไม่แฟนคลับว้าวุ่นไหมแฟนคลับว้าวุ่นไหม
<chuckles> เออ
<laughs> น่าจะว้าวุ่นมั้งครับผมน่าจะ
เออแฟนคลับว่าไงบ้างเห็นลุกนี้ของกลัฟแล้ว
มีหลายหลายหลายคนเหมือนกันก็บอกว่าอย่าตัดผมนะอยากให้ไว้ยาวแต่ว่าก็มีบางส่วนที่แบบเอ้ยอยากให้กลัฟแบบกลับไปไว้ทรงแบบ เป็นผมสั้นเป็นแบบเด็กนักเรียนมัธยมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อยากรู้ว่าตอนเตะฟุตบอลมันเป็นยังไงอะคะ
ใช่ เตะฟุตบอลเหรอ
เออเพราะหนูผม
เออ ผมยาว
อ๋อผมใส่ที่คาดผมครับ
ยาวอ่ะ
อา
อ๋อ
ใช่มันก็จะไม่มีปัญหาเวลาเตะบอล
อะช่วงนี้งานต่างประเทศก็ยังรัว
ค่ะ
ๆ เหมือนเดิม กลัฟที่จะต้องมีเดินสายไป
ใช่ครับผม
เหลืออีกหลายประเทศไหมลูก?
จะไปไหนบ้างเอ่ย
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวช่วงประมาณเดือนหน้านะครับก็จะมีไปที่อินโดนีเซียด้วยแล้วก็จะมี เอ่อปลายปีอาจจะมีที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยมั้งครับ นั่นแหละครับผม
เป็นไงครับ การ การไปเจอแฟนคลับต่างประเทศนี่มันทำให้แบบว่าเรา fulfill ขนาดไหน หลังจากที่แบบ เออ เราไม่ได้เจอกันมานานจาก
ใช่ๆมันรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเราไปชาร์จพลังกันมากกว่าครับผมอย่างพี่ๆแฟนคลับต่างประเทศเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอผมผมก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอพี่ๆเขาครับผมพอได้กลับไปเจอกันมันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเป็นการ ชาร์จพลังให้กันเหมือนเติมพลังให้กันครับผม
หลังจากจบเรื่องคุณชายแล้วจะมีละคร
ใช่
ช่องเขาวางเรื่องเราสล็อต
แฟนๆอยากรอดูละครอ่ะเนาะ
เออ
ละครใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่งานแสดงอะไรอย่างเงี้ย
รออดใจรอดูอีกสักแป๊บนะครับผมก็เดี๋ยวน่าจะได้รับชมกันครับ
แง้มๆหรือว่าจะได้เห็นกลัฟแบบไหนบ้างเอ่ย
ก็อาจจะเป็นบทบาทใหม่ๆครับผมก็อาจจะรอคุยครับผม
ค่ะเราลุ้นไหมเอ่ยเราถ่ายเองเราลุ้นไหมอยากเห็นละครเรา
อะไรนะครับ
เราลุ้นไหมอยากดูละครเราบ้างไหม
อ๋อลุ้นครับลุ้นมากครับผมด้วยความที่แบบเรื่องลออจันทร์ของเราเป็นเรื่องเปิดด้วยเราก็เลยจะมีความแบบตื่นเต้นเหมือนเหมือนกับว่าเราเรามาชิมลางให้พี่ๆน้องๆอีกสี่เรื่องที่เหลือก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะพี่พี่ถามตามสไตล์พี่น่ หนูไปไหว้พระขอพรอะไรไหมแบบว่า
อ๋อไม่ครับเพราะจริงๆผมไม่ไม่ใช่สายมูเท่าไรครับผมเรื่องเรื่องมูส่วนใหญ่จะเป็นหน้าที่ของผู้จัดครับผม
อ๋อ
<chuckles> ผู้
แล้วกดดันไหมจริง จาก จากภาคแรกที่เขาทำไว้ดีมาก พอมาเป็นภาค
ครับ
แล้วเขาเปิดเลย
สองที่เราเราเป็นเรื่องเปิดด้วย อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมมันก็เลยจะมีความกดดันอยู่นิดหนึ่งครับผมแต่คิดว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วพี่ๆแฟนคลับน่าจะชอบกันเพราะว่าทั้งผมทั้งน้องจีน่าทั้งพี่ๆนักแสดงทุกคนเนี่ยก็คือรู้สึกสนุกมากตอนเวลาแสดงเลยหวังว่าทุกคนน่าจะสนุกไปกับพวกเราด้วยครับ
เราได้เห็นแบบว่าตัดต่อมาเรียบร้อยบ้างยัง ที่แบบฉากที่ตัดต่อแล้ว อะไรเงี้ย
เห็น teaser แล้วครับผม teaser แล้วเท่ดีครับน่ารักดีก็จะมีความแบบความย้อนยุคความ
ไอ้แล้วเป็นไงบ้าง?
period แต่ว่าก็จะเป็นแบบไม่ได้ period จ๋าขนาดนั้นก็จะมีความแบบเท่แบบมีความสมัยใหม่ปนเข้าไปด้วยเท่มาก
แต่ว่าก็แฟนๆอ่ะฝากบอกแฟนๆรอหน่อยกันนะคะ
ได้ครับผมก็ฝากพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับผมอดใจรอนิดนึงนะครับช่วงประมาณมกรามกราคมน่าจะได้รับชมกันแล้วครับผมเอ่อฝากทั้งห้าเรื่องเลยนะครับผมทั้งลออจันทร์ขวัญฤทัยใจวิสุทธิ์ดุจอัปสรแล้วก็พรชีวันเลยนะครับห้าเรื่องเลย
อา
ครับ
ถามถามถึงเพลงที่ปล่อยไปฮะ
ครับผม
เพลง
ยอดวิวสูงเหมือนกัน
โอ้ใช่ครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนมากเรียกได้ว่าให้การตอบรับกันดีเกินคาดครับผมดีเกินคาดมากๆเพราะว่าตอนนี้ก็ห้าล้านแล้วต้องขอบคุณทุกคนมากๆด้วยนะครับ
เริ่มเบาใจไหมครับ ก่อนหน้านี้เหมือนเราจะกังวลพอสมควรเหมือนกัน หลังตอนที่จะปล่อยเพลง
ใช่ๆเอาจริงๆตอนแรกผมก็คิดว่ากระแสตอบรับมันก็น่าจะดีแหละครับแต่ไม่คิดว่ามันจะดีมากขนาดนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนนั่นแหละครับ
แต่ว่าอนาคตอาจจะเป็นแบบบทบาทนักร้องหนุ่ม
เป็นจอย
อา
ใช่อาจจะมั้งครับผมเพราะว่าเราเราก็อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบด้วยเช่นการแรปเช่นอะไรพวกนี้ครับผมเราก็อยากจะทำไปควบคู่กับทั้งการแสดงด้วยแล้วก็การทำทำในสิ่งที่เรารักด้วยครับผม
อาจจะ
เด debut stage ต้องมาแล้วแหละ
อืมมั้งครับไม่รู้ครับ
<laughs>
ลุคนี้ก็ได้นะแบบเปลี่ยนลุคมาก
เออ เนี่ยลุคนี้ลุคดี
ลุคนี้เลยนะครับผม
ไหนๆก็ไว้ผมยาวแล้ว
ได้ครับ ได้เลยครับผมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมีแน่ครับ
ขอบคุณนะคะ
อา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวน้องกลัฟ
คณาวุฒิ